สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy มาแล้วค่ะ วันนี้พลอยมีหนังสือดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆ ที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือสอบเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษค่ะ นั่นก็คือหนังสือตะลุยโจทย์ Error ห้าร้อย ข้อของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศุภวัฒน์ พุกเจริญค่ะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นแค่หนังสือรวมโจทย์ธรรมดานะคะ แต่เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจหลักภาษาอังกฤษได้อย่างลึกซึ้ง และพร้อมรับมือกับข้อสอบ Error Identification ทุกสนามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น GAT O-NET CU-TEP CU-AAT TU-GET หรือ SMART-I ครอบคลุมหมดเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเนื้อหาในหนังสือกัน Admin Ploy ขอพาเพื่อนๆ ไปชมสถานการณ์จำลองที่จะช่วยให้เห็นภาพว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงสำคัญกับชีวิตเด็กซิ่วอย่างเราๆ กันค่ะ ไปชมกันเลย ฉากห้องสมุดที่ดูรกหน่อย มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งกำลังนั่งกุมขมับอยู่หน้ากองหนังสือ นักเรียนพึมพำ R R R ทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย อ่านแกรมมามาตั้งเยอะ ทำไมยังทำข้อสอบไม่ได้สักที เพื่อนเดินเข้ามา ไหวไหมแก ดูเครียดเครียดนะ นักเรียนไม่ไหวแล้ว ฉันอยากจะสอบติดคณะที่ฝันไว้ แต่ Error Identification นี่มันตัวปัญหาเลยอะ เพื่อน แกเคยลองทำโจทย์เยอะๆ แล้วจับจุดหรือยัง อย่าง error แต่ละแบบ มันก็จะมีpattern ของมันนะ นักเรียนก็ทำอยู่นี่ไง แต่ทำไปก็ไม่มั่นใจ บางทีก็เหมือนจะรู้ แต่พอเจอข้อสอบจริงก็งงอีก เพื่อนงั้นลองนี่ ยื่นหนังสือตะลุยโจทย์ Error ห้าร้อย ข้อให้ เล่มนี้เพื่อนฉันแนะนำมา เขาบอกว่าช่วยได้เยอะเลย นักเรียนรับหนังสือมาดู ตะลุยโจทย์ Error ห้าร้อย ข้อ ทำไมต้อง ห้าร้อย ข้อเยอะจัง เพื่อนเขาบอกว่ามันรวมแนวข้อสอบครบทุกประเด็นเลยนะ แล้วก็มีเฉลยละเอียดด้วย อ่านแล้วจะรู้จุดอ่อนตัวเอง แล้วก็ทำข้อสอบได้ดีขึ้น นักเรียนเปิดหนังสืออ่าน อืม มี Quick Tips ด้วย น่าสนใจ แล้วก็มี Error Identification Test ให้ทำเยอะมาก เออ อันนี้เฉลยละเอียดจริงด้วย เพื่อนลองดูนะแก ฉันว่าเล่มนี้ช่วยแกได้แน่นอน นักเรียนขอบใจมากนะเพื่อน ฉันจะลองตั้งใจทำดู นักเรียนเริ่มอ่านหนังสืออย่างตั้งใจ สีหน้าเริ่มมีความหวัง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สถานการณ์จำลองนี้อาจจะเหมือนชีวิตจริงของใครหลายๆ คนที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ใช่ไหมคะ หนังสือตะลุยโจทย์ Error ห้าร้อย ข้อ เล่มนี้ จะเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้เราไม่เครียดกับการทำข้อสอบ Error อีกต่อไปค่ะ หนังสือเล่มนี้รวบรวมแนวข้อสอบ Error Identification ไว้ถึง ห้าร้อย ข้อ เยอะมากๆค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าโจทย์แต่ละข้อถูกคัดสรรมาอย่างดี ครอบคลุมทุกประเด็นสำคัญที่มักจะออกสอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง tense subject verb agreement parallelism หรืออื่นๆ อีกมากมาย นอกจากนี้ในเล่มยังมี Quick Tips ที่สรุปหลักการสำคัญสำคัญให้เราอ่านทบทวนก่อนทำโจทย์ด้วยค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือเฉลยของหนังสือเล่มนี้ละเอียดมากค่ะ แต่ละข้อจะอธิบายเหตุผลว่าทำไมข้อนี้ถึงผิด และข้อที่ถูกควรจะเป็นอะไร พร้อมทั้งอธิบายหลักการที่เกี่ยวข้องทำให้เราเข้าใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่จำๆไปสอบเท่านั้น นอกจากโจทย์ที่เยอะมากๆ และเฉลยที่ละเอียดแล้ว พลอยชอบที่หนังสือเล่มนี้ช่วยให้เราจับจุดได้ว่าข้อสอบ Error มักจะหลอกเราตรงไหน ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการทำข้อสอบจริง สำหรับข้อเสีย พลอยคิดว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะเหมาะกับคนที่พอมีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้อธิบายหลักแกรมมาละเอียดมาก แต่จะเน้นที่การฝึกทำโจทย์มากกว่า หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร พลอยว่าเหมาะกับน้องๆม.ปลายที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือใครก็ตามที่ต้องการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะ Identification ค่ะ พลอยให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ สี่ห้าทับห้า ดาวเลยค่ะ หักไปนิดหน่อยตรงที่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลย สรุปเลยนะคะ หนังสือตะลุยโจทย์ Error ห้าร้อย ข้อ เป็นหนังสือเตรียมสอบ Error ที่ดีมากดีมาก เล่มหนึ่งเลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคา ช่วยให้เราเข้าใจหลักภาษาอังกฤษอย่างลึกซึ้ง และมีความมั่นใจในการทำข้อสอบมากขึ้น ถ้าใครสนใจที่จะซื้อหนังสือเล่มนี้ สามารถกดลิงก์ที่พลอยใส่ไว้ใน description ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้พลอยอยากจะถามเพื่อนๆ ว่าเคยอ่านหนังสือเล่มนี้กันบ้างหรือยังคะ หรือว่ามีหนังสือเตรียมสอบภาษาอังกฤษเล่มไหนที่อยากแนะนำให้พลอยอ่านบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายค่ะ